นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานออกแล้วนะคะ ไม่ได้ไปเก็บนะคะพี่ลุกไปเก็บมาวันนี้ ก็ไม่ได้ทำวิดีโอ เดี๋ยวรอ weekend นี้นะคะ ถ้าแคทมีเวลาแล้วจะไปทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกัน ดูนี่ค่ะ บานมาเลย แต่แต่ละดอกโอ้โหใหญ่มากเลยทุกคนดู สวยงามมาก ดูนี่ โอ้โห สวยๆ ดูนี่ค่ะ ใหญ่เบิ่มนี่ แล้วตอนนี้แคทกำลังจะทำความสะอาดเห็ดนะคะ นี่แค่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน นิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปยาวๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตอนไปเก็บอันนะคะ โอ้โหแต่ละดอกสวยงามมากเลย แต่ว่าส่วนมากก็เห็ดบานแล้วนะคะ ดูนี่เห็ดแน่นๆ น่าจะไม่มีหนอนนะคะ แบบนี้ แน่นมาก โห สวยงาม ดูดิค่ะ สุดยอด อุ้ย ดอกนี้หักดู นี่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ โห สวยจัง ดู ค่ะ แล้วรอชมแล้วรอชมคลิปยาวๆกันทีหลังนะคะทุกคน แล้วแคทจะลงให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน แล้วเจอกันในตอนแคทไปเก็บนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน